สวัสดีสวัสดีเด้อนะพ่อพี่น้องตอนนี้กะ สร้างเพิ่นนะกำลังสิหามเสาหรือว่าย้ายเสาเนาะเพิ่นสิขุดห้องน้ำ
หามไปไหนน่ะ
อืม โอ้เพิ่นจะมาไว้บนนี้เนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าเนาะห้าคน น้องมะนาวก็ยืนเบิ่งอยู่เนาะดีใจบ่นะ
คนหลายมันคึกได้
อืม
มีคนเรื่องบ่ได้เลย คนบ่ขึ้นเลย
กะสว่างก็ดีใจน้ำน้องมะนาวเนาะที่เพิ่นสิได้มีห้องน้ำใช้แล้วเนาะ
โอ้ทางเจ้าเลยทางเจ้าช่วยมาเลย
เอาชุดบ่ได้มัน
ยังเถียงกันอยู่นี่ สร้างเพิ่นก็เถียงกันอยู่บาดนี้
เออชุดใจบ่ได้ นักคนชุด เออ เออนี่นะ
โอ้ยสามห้าหกเจ็ดคนอยู่เนี่ยเอาเข้ามานะ
ไทยหาหกเจ็ดคน
แต่เป็นไม่
คนยังบ่ทันมาตอนนี้ โอ้ ตอนเพิ่นมาชงหาหกเจ็ดคน เอาน้องมะนาว ตอนนี้ปัญหาคน สี่คนสรุปแล้ว <laughs> ผู้ที่หาบ่ได้หาม
นักว่า
ผมบอกว่านักมันชั่วก็ได้ไปพอสัตว์นะ
เจ็บแอวเลยเนาะ
เอาไม้มาแล้วนี่ ผู้ไม้ผู้ ผู้ไม้มาห้องเขาได้ถอดนี่ง่าย มาห้องพี่เดี๋ยวหัวมันบอกห้อง
นี่เดี๋ยวจักไม่แม่แต่ข้าหันเนาะ จักเขาได้บ่บัดเขาตาราง
เขาบ่ได้ก็ยากเขาดอกคนจอดรถทางคนรถจักร <laughs> สาบัวเนาะเพิ่นย้ายรถจักรเพิ่นผู้
น้องมะนาว โอ้คลิปนี้ก็คือสิเป็นคลิปเอ่อง่ายที่ว่า อ่า เอาเขาต้องง่ายสาวน้องมะนาวเนาะ
หามที่หามที่ออกเลย
เอาไปไว้ทางไหนนี่น่ะ
พักเลย
ไว้ได้นี่ก่อน
ค่อยๆค่อยๆลงเด้อ ค่อยๆเบา
ที่หาเสาบ่นี่
สิหาเสาเนาะ
เงินน้องไอ้ชื่อนี่นะ
เงินไทย
เงินน้อง
โอ้
น้องไปหาเงินน่าจะเสาไว้แล้วกับไรเงินน้องอันบ่
อืมน้องแอม
ถือว่าได้ ก็ได้เก็บได้กำกับซื้อเสาไว้น้ำหน่อย ไม่ได้เบิ่งนี่กระตาเป็นร้อย ไม่ได้เบิ่งตา
นอนแล้วกินยาเจ้านี่
บ่อยากนอน
ฮะอยากนอนว่าบอกเพิ่นอยากนอน อย่าฝืนนะ คือประตูอยากนอนคืออยากนอนนะประตู
อยากนอนก็ว่าอยากนอนเด้อน้องมะนาวเด้อเพิ่นบอกนะบ่าวจะบอกนะอย่าอย่าพื้นได้เพิ่นว่า
ลูกตึ้งนะ นอนเนาะ ไล่ของน้ำใหม่เลย บ่ต้องคุดคุมแล้วล่ะ บ่ต้องคุดคุมไล่ของน้ำใหม่แล้วเขาของน้ำใหม่เลยบัดนี้
อืม
บ่ต้องไปปราสาทแล้วเนาะ
เอาไปประสาทใช่บ่เขาของเรา
ไปประสาท กระทางเข้ามาแต่หน้าวัน
สาว
พาโดนเนี่ยมีผีปีศาจ
เล่นก็
บ่ได้ย้านบ่
ไม่อยากเคยไปเลย
อืม
หัวของน้ำของเพิ่นบ่เคยมี
คือบรรยากาศ
เอออ่ะๆเพิ่นสิยับมาพี่ล่ะ
จักเทื่อเด้
เอาบ่าไม่ห้องฉัน
ชินเลย
ยับเด้อเจ้าเพิ่น
เนาะเพิ่นสิหามสาวมาเลยค่ะ
คนกับผีอยู่กันแหละ
จังหวะเลย
มีหยังนมมะนาว
ว่าจะตื่นเด้อ
นี่มายืนพี่เจ้า
ว่าจะตื่นได้บ่เฮ้ยคนกันมา
เอ้ย
มะนาวว่าคนกับผีอยู่นำกัน สร้างว่าแท้เนาะ
เนาะเฮานั่งเบิ่งอัน เฮานั่งเฮานั่งเบิ่งสร้างเพิ่นเฮ็ดเนาะนางเนาะ นางเป็นกำลังใจให้สร้าง
<laughs> จะสิว่าเกะกะสร้างกับบ่ฮู้เนาะสาวบุญตา
บ่ได้เฮยนั่งไกลอยู่เนาะ
เออ บ่ สาวบัวจะจับกลับมาพี่
บ่แห้งเลยว่าเห็นเรามีเดินเนาะ
อืม
เฮ็ดดอกให้ล่ะ
เออว่าเป็นก่อน
โอ้ย
ถ่าย
ดองน้องสาวเพิ่นเด้
ก็เฮือนชานแล้วผู้แลจังเฮ็ดดอกเฮ้ย
เด้อยู่ ถนนหนทางหั่นเด้ตันไว้บัดนี้บ่ให้รถเขาเจ้าแล่น
เฮือนแล้วก่อนเฮ็ดเฮือนใหม่งามๆก่อนจะเฮ็ดดองเด้อมันจะงามเด้อ
ว่าเป็นชื่อจะได้บ่ได้ผัวกันนะ
เอ้าสาว
เอาได้แล้วเนาะคนผู้จบผู้งามสิบ่ได้ผัวว่าซะ
ว่าเป็นชื่อหรอ
<laughs> ก็ไล่เห็นแน่เนาะ
ทางสร้างเพิ่นหัวเนาะ
ถ้าว่าอยากไล่เนาะ
ของคนผู้งามเฮ้ยเว้าไผสิไปเชื่อว่าสิบ่ได้ผัว
ถ้าว่าอยากไล่ก็
บ่ได้อ่าน
โอ้ได้แหละ
เนาะคนผู้จบผู้งามสิบ่ได้ผัว
อื ม น้องมะนาวไปเบิ่งลายมือน้ำใสนะ
ไปเบิ่งลายมือ ลายมือมาแต่คนมาแต่ละ
ให้ดอกมีแต่ผู้กล้า
เอฟ ซี เพิ่น
อืม
มาแต่ ทัดโพน
อืม ว่าเจ้าจะได้ผัวอยู่
เออ
โอ้ส่งข่าวเอ้ยเด้อเอ้ยสิมาล้างถ้วย
มื้อนั้นก็นั่งกินข้าวกันอยู่มื้อนั้น
อืม
เห็นว่าแค่พองนะ
เอาเถอะ
ผู้บ่าว
ผู้ว่าจะบอก
อืมเนาะดีใจน้ำน้องมะนาว
เอาของมีแต่ฉันมีแต่ฉันก็โทรหายเรื่อยแล้ว
<laughs>
มีแต่ฉันมีแต่พอได้ได้ส่งเงินมาให้เท่าน้ำ
อืม
มีตู้ชิปนี่เนาะตู้ชิป จัก เป็นยังดีเท่าไหร่
ละห้าพันบ่ได้นี่
ตอนนี้เพิ่นก็
พี่นางก็ว่า
สอบละหาได้
กวดขี้ฝุ่นเนาะ
ใส่พัน
สอบละสิบแล้วไปจ้ะ
ขายได้สองสิบพันเลยก็ได้
อุ้ยสิบพันพุ่นนั่นนั่น
แม่นสิบพันแล้วขึ้นแล้ว
นั่นเราสิขายบ่ห้าพันแล้วนะ
ตัวมันให้บุญหน่อยสิใส่ก็ก็ได้เนาะ
พวกยังอะนะ
อืม
กูก็วานมะม่วง
อืมข่อยก็สิโคใช้กอกมองกันได้หายบ่
ไอ้เอาไหม
อ๋อบ่ได้บ่เอาได้ตัวเปียก
ไอ้ได้ทุกเอาหรือเปล่าค่ะยำยำให้มันเตะกัน
อันนั้นเขาต้องตากแดดไว้ต่างหากเอาตัวแห้งไงนะเคี่ยวออกมาตัวนี้
ว่าจะโตเนาะขี่ลายหน่อยเนาะ
เออ
จะโตมัวขี่ลาย ลายเป็นตาราง
เออเอาไปไว้ตรงกลางพุ่นแหละ
อืม
ก็ด้วยคือง่วงคนได้
งัวคนมานอนติ
อืม
น่านงัวคนมานอนก็ดีไปอย่างนึงเลยขี่มันเนาะผู้
แม่น
โอ้โธ่ใหญ่แมงมุมตารางเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
หายไปแล้ว
อืมอืม
ที่หลายอยู่ขายไปที่เก็บ
เจ้ามันกวดเด้อกวดแล้วก็ใช้กระสอบไปนี่ก็เจ้ามาชื่อได้
แม่นอยู่
ไอ้คนกวดไว้แล้วมื้อแรงสาวบุญตามาจัดการพี่น้อง
ยามปลูกก้าเนาะยามปลูกก้าก็ไปใส่ก้าปลูกหอยงามเลยนี่
เขียว
น้องมะนาวกัน
อืม
ขี้ฝุ่นขี้
เนี่ยได้หุ่นเนี่ยมันจะไว้ฉีดยามันจะเป็นตับไปก่อนเนาะ
ขนาดขนาดอันข้างนอกเพิ่นบ่มีอันงัวได้นี่คุณก็ยังบ่หลายนะ แต่ว่าเอาขี้แกะมาใส่นี่
ลายก็มีแม่นไหมคะผสมกันแล้วสำหรับเนาะ
อันนี้แบบว่าคล้ายๆหัวเสือแล้วนี่ หัวเสือ
ใช่
สบู่เพิ่นฮู้เนาะ
กวดไว้แล้ว
กวดหาเด้อ
ทางพระเจ้าชอบสิพันรถ
ขายเช้าแล้วนะ
ขายเช้าแล้วบ่
เออยังได้หลายแล้วนะ ไม่รู้มะนาว ขายสิบหรือสิขายเช้า
ขายนะ
เออ
ขายชิป
ตะกี้ว่าชอบละพันนะ
ขายเช้าหลาย
เบิดนี้ได้บ่ชาวศอกเนาะน้องมะนาวเนาะ
ได้เทิงหัวคนน่ะก็หายากได้สมุนนี่เนาะอีหยังก็เอิ้น
แม่นควักบ่
เอามาชื่อไงสอบเช้าได้
ฮะ
มือได้ไป
อะไรถือหัวเจ้าแล้ว
สอบเช้าแล้ว
อะไรถือหัวเจ้ายังนะถือหัวแล้ว
ว่าดอกคิดไว้แท้
อันนี้เพิ่นกินไผ่ที่ข้าวตะกี้
ไม่ยังล่ะซื้อมันน่ะ
เพิ่นเกี่ยวไผ่ไหม
ควักควัก
ควักควักไม่เฒ่าเพิ่นบ่เนาะอักแม่นบ่ แม่นบ่
อักควักก็คือนี่เด้เนาะ
ควัก
อักละ
เอาเลย
จากแล้วข่อยกับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเอาเบิ่งไหมเบิ่ง
อักบ่ข่อยกับ
ขอได้บ่
ข่อยก็เกิดทันอยู่แต่ว่าก็ยังบ่ฮู้ชื่อปานใดเนาะ
กักกัก
อ่านเจ้าเฮงคักให้ว่าบ่กักบัดนี้
เรา
มันกระดาวเออ
ยังเฉย
โอ้ไม่ไม่
บอกไปเลยครับ
คันลาวเพิ่นหับเข้าก็มาไว้เฮือน
เอากะกักแล้วว่าเอากักเอาเอาเอา มียังจะ ฮะเอออัก
อักบ่ เอออักก็อักซั่น
ไปแล้วบัด
บอกเลยเถื่อก็มีจะถือว่าหน้ามาเลยกัน
หลายบ่จะว่า
ฮะ
หลายบ่
หลาย
หลายหลาย เออถืออยู่เนาะ
เพิ่นสิกวดไว้อะไรพวกใส่กระสอบมันแน่เพิ่นสิไว้ขาย
มีเวียกอนามัย
สิได้เฮือนงามเลยเนาะต้องกวดไว้เด้อกวดให้สะอาด
อันนั้นอันนั้นแยกไว้ก่อนนางตัวใดเปียกแยกก่อนมาเอาเข้ากัน
ปวดโลด
เออตัวใดเปียกเอากันแยก พูนพูนตัวตัวเปียกซาออกนอกก่อนให้มันแห้งเอาซาเข้ามา
เปลี่ยนนะ
เออนี่
ยาบ่
เดี๋ยวไก่มาสะบ่
นี่เสียมจกบ่ล่ะเสียมจกมันจะอ้าส่วนเพิ่นน่ะนะปลาส่วนสร้างอ่ะ เออ
กินหมดแล้ว
ทางสร้างเพิ่นก็นั่งพักผ่อนน่ะเนาะเมื่อยหนัก <laughs> ปกติเพิ่นได้เห็นเนาะ
เป็นจังได๋
สี่ห้าคน
รู้สึกนักแล้วเนาะ
นักเติบได้นี่
ใหญ่มากนี่นักได้นี่
อืม
หยุดยังน่ะ
เพื่อนครัวของเพิ่น
เอาให้หยุดเฮ็ดนะ
เอ้าคือว่าซั่น
ก็ลงก็ได้น่ะ
เดี๋ยวสิบอกไม่อีกคุณว่านะ
ผู้คนจ้างกันบ่
คือว่าหยุดให้เฮ็ดอีกแล้ว
เจ็บเอวขึ้นทันทีบาดนี้โอ้ยเนาะ
รับปักให้เจ็บ
อยากหัวช่างมาเล่นเนาะ
บ่กะกะดีคือกันนะชุมเจ้าก็เฮ็ดเลี้ยงเป็นระเบียบ
เออ โอ้ยพ่อว่าเพิ่นหยุดให้อันหยุดก่อนว่าเจ็บแอวแล้วบาดนี้ เมื่อกี้คือหันแท้ น้องอ่อนเนาะลูกชายของน้าบ่าวของน้องเต้ามาหาพ่อเพิ่น อืมเนาะเพิ่นก็หยุดก่อนเนาะเพราะเพราะว่าเพิ่นโทรมาบอกว่าให้หยุดก่อน เพิ่นก็หามได้ประมาณสามสามเสาเนาะ สามเสาก็เลย บอกให้หยุดก่อนไว้สั้น
ผู้จ้างนี่เพิ่นว่าให้หยุดก่อนเพิ่นว่านะ
อืม
เดี๋ยวจะบอกไม่เออเดี๋ยวจะสั่งไม่อีกเพิ่นว่าให้ก็บ่เป็นหยังเนาะผู้ก่อนเนาะเพิ่นว่า
บ่ได้นัดหมายกันบ่ค่ะ
ตะกี้ว่าสิลงมาเคลียร์สถานที่บนสิเฮ็ดนี้ว่าหั่นนะบัดนี้เพิ่นว่าให้ว่าเอาหยุดก่อนบัดแล้วจังสิบอกไหมเพิ่นว่า
โจะก่อน
โจก่อน จักมือจักช้องเพิ่นว่า
อืม
โทรมาอยู่นี่นะ บอกไหมเพิ่นว่าเป็นหยังว่าหามมือคือสามเช้าที่กัน
แม่น
มื้อนี่ก็หมดสามเช้านี่ก็จะเบิดแล้วเนาะ
ทีนี้ก็ได้สามเสาแล้วเนาะ
เออได้สามเช้านี่ก็ดีไปเติบได้ฮะ
ถือว่าอ่ามื้อละสามเสา
อืม
เสาก็ใหญ่ใช่เนาะ
จังว่าใหม่เนาะ
โอ้ ห้าเมตรพุ่นนี่ ไม่สั่นไปได้เด้นี่
ส่งไปได้เติบแล้วเนาะ
อืม ออกกำลังกายหลายเติบ
แม่น ตาก็ออกกำลังกายเนาะ
เลี้ยงใส่กันเลี้ยง
อืม
เอ้ยจกน่ะจก
แต่วันนี้ไม่ได้เห็นว่าวันนี้น่ะ
ยังเพิ่นว่าโจก่อนนั่งจากมือนี้
เพิ่นโจกก่อน เพิ่นยังบ่พอ
เออกันสิไปเที่ยวแล้ว
เดี๋ยวบ่
ไปเที่ยวใช่น่ะ เที่ยวใช่กันที่แล้ว
อ้าวเจ็บแอว ปวดอีฝุ่นลายบ่
ได้
มากระกวดที่พุ่นแป๊บแป๊บแป๊บ
ว่าเจ็บแอวเลยติ ยังน้อยยังหนุ่มอยู่ก็ว่าเจ็บแอวเลยโอ้ยน้องมะนาวนี่
โจกันเพิ่นว่าเดี๋ยว
เฮ็ดแล้ว
เอาการเที่ยวผู้เที่ยวมาก่อนเขาผู้
เอาเตียงมานี่เขานอนนี่นี่แล้ว
เตียงบ่
เตียง
เออแมนอยู่
ก็เย็นพอเลยเนาะ
เพื่อนเพิ่นพี่น้องเอ้ยนี่คอยอยากให้เจ้าเนาะทำความสะอาดเฮือนนำเด้อนางใหญ่แมงมุมหลายซ้ำ
ยามัน
ทั้งใหญ่แมงมุมทั้งผมเนาะคนมีผมเดี๋ยวปอลงมามันก็ข้างอยู่นี่
สาวเนาะมีแต่ใหญ่งุม ให้เฮ็ดแต่ละมื้อนะการลงมาตัวว่าอยู่ซื่อดอก
เฮ็ดเฮ็ดที่ละหน่อยเนาะ
เออเมื่อไหร่พ่อกันไหม
คนแรกมือเพิ่นมาเฮ็ดของน้ำคนแรกเนาะจังพ่อกันอีก ฝุ่นงัวนี่เนาะมันสิงามกว่างามหึงเนาะงามหึงกว่าปุ๋ยเคมีเนาะเพราะว่า
เจ้าชุกลังเขารถอย่างนั้นเด้อชุกแบบนั้นน่ะ
ธรรมชาติพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เวลาเขาใส่ผักใส่
จังได้เป็นกองง่ายเลยใส่กระสอบรถ
หยังก็กินแบบ สบายใจเนาะ
บ่ยาก
อ่าเห็นบอแบบนั้นบ่ได้
มันสิงามหึงเนาะ
ขี้ฝุ่นทางเขาแห้งกว่านี่นางเลย
ถ้าว่าใส่ปุ๋ยบัดงามข้าวเดียวเลยก็จืดเนาะจืดแล้วมันก็บ่งามใส่ผักใส่
จังได้กองง่าย
ข้าวกะ อืม
เดี๋ยวเจ้าหายไว้กระสอบแล้วอยู่เพื่อนน่ะลากอะได้เงินแหละน้องเต้าเว้ย ญี่ปุ่นเพิ่นลายจัง
สมุนกินเพ้อวัน
อืม
จะเมื่อยจะเมื่อยขึ้นไปกินเพอ
อืมแล้วทิมนะ
อ่า กินเพอเลย
<laughs> บัดเพิ่นเมื่อยก็ทิมปึ้งไปแล้วเนาะ
เออ
หากกินยาที่นี่
เมื่อยเด้เนาะทั้งน้องเพิ่นเมื่อยแล้ว
เอ้าเพิ่นวัดเพิ่นเพิ่นซื้อมายังอยู่ว่ะ
กินลายขึ้นได้น้องมะนาวเนาะ
อืม
มีฝุ่นก็แล้วทั้งบัด
<laughs> ทิมปึ้งไปแล้วจ้อย
อย่าพี่น้องเลยคอยเป็นคอยไปคอยบอกคอยสอนไปเนาะ
ตาม ตามภาษาเพิ่นให้ไหนเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เพราะว่าทางเฮาก็แนะนำให้
อืม
น้องเพิ่นเฮ็ดเรื่อยๆเลยเนาะ
ก็ยังดีอยู่เนาะมื้อนี้ก็ทางน้องมะนาวเพิ่นก็ได้เฮ็ดเวียกเนาะได้ออกกำลังกายแน่เนาะ
ซักเสื้อผ้าแน่เนาะ
เออ ถือว่าออกกำลังกายเนาะสาวบัวเนาะ
แม่นกวดขี้พุ่น
อืม
เพิ่นที่ใส่เพิ่นที่ไปหาขี้ชออันกระสอบเนาะมาใส่ขี้พุ่นแล้วก็
ก็ อื ม
อ่าเพิ่นสิขายสอบหนึ่งสิบพันหรือว่าสามพันเพราะว่าคันงัวได้นี่ขี้พุ่นเฮือนของน้องเพิ่นก็เลยมีขี้พุ่นถ้าเพิ่นน่ะไปฮุกขี้แกะมาใส่นี่โอ้ยเพิ่นยังได้หลายใส่ผักนี่งามแท้ได้นี่
อืม อืม งามบ่
สว่างเลย
เอาไปเจ้าโคน้ำนองมะนาวไปใส่ให้ข่อยนี่เด้อถ้าข่อยอยู่นา
โอ้ยของข่อยมีอยู่กี่พุ่นข่อยข่อยพอได้ใช้อยู่
อืม
อันนี้น้องเพิ่นสิเอาไว้ขาย
เออ เออเออดีดี
เพิ่นเพิ่น เพิ่นขายในสอบหนึ่งเช้าพันผู้เล่น
เหมาะ
อืมแม่น
อืม
มาชื่อชาตินี่สอบเช้าพันถ้ามาชื่อไว้เนี่ยก็สอบสิบพันตอนนี้ทั้งน้องเพิ่นขึ้นไปกินเพอน้องอยาก
อืม อืม
น้องอยากกินข้าวอีกเลย
<laughs> เอาเนาะเพิ่นเฮ็ดเวียกเด้เพิ่นก็แบบ
อ่าอ่า
ย่อยเนาะ
แมน
ก็อยากอีกปกติเพิ่นแหละ
ก็คือเฮือนของน้องนี่เพิ่นให้เบิ่งเนาะเพิ่นว่าป้าหลังคาของเพิ่นนี่
อืม
เดียวเห็นฮอดเดือนฮอดลาวเพิ่นว่า
เนาะเฮ็ด
มันมันขาดเด้เพิ่นเอากระโสบบังไว้เจ้าบ่เห็นดอกเพิ่นหลังคาเพิ่น
เออ เออ
น้องเต้าเพิ่นอาจจะฮู้เพิ่นชี้ให้เบิ่งอยู่
เออเฮ็ดทอนเดือนทอนดาว
แม่นคืออันเฮือนครัวเพิ่นนี่ก็ไหม้หั้นเนาะไหม้ค่ะมันโดดไปเด้มันสิหักเลย
อืม อืมอืมเจ้าจะไปยืนอยู่
แม่น
อันอยู่ตารางได้สะบัวเอ้ย
ย้อนเหตุผลนี่แหละทางน้องเพิ่นว่าเฮือนก็เซแล้วอันช่วงลมๆหั้นนะ
อ
ทางน้องเพิ่นืน่ะลงไปอยู่เฮือนคนอื่นเพิ่นว่า
ม อืม
เฮือนนี่ปิวบ่จักอันพาหมอพาหยังปิวเบิดเพิ่นว่า
อืม มันเศร้าลมด้วยหาเก็บเอาบ่
แม่น
โอ้ยเนาะ
ทางน้องเพิ่นย่านได้เฮือนเซหักน้องเพิ่นมาจากได้เฮือนใหม่แล้วก็ อยากได้ห้องน้ำอีก
อืม
เพราะว่าเพิ่นก็ไปคือว่าอะไรเนาะไปป่าก็ไกลแน่
อืม
เป็นแม่ย่าแม่ยิ่งก็ญาติแน่ก็บ่ติเพิ่นช่วงนี้ก็เนาะ
แม่น ยันได้ว่า
แม่นต้องถ้าว่านั่นก็แม่ไปนำนั่นแหละ
อืม
บ่ติเพิ่น ไปเฮากะสิได้กลับจ้ะเนาะ
แม่น
ให้ทั้งน้องเพิ่นกินข้าวก่อนเพราะว่าน้องเพิ่นปวดกี่พุนเมื่อยได้จ้ะเนาะ
อ่า อ่า
เฮากะสิได้กลับก่อน
ไปสะสะบัวเฮาก็สิได้กลับ
เนาะ
อืม
โด
โอเคเนาะไว้พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ สว่างก็สิขอจบเพียงเท่านี้เด้อนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี